แม่ต้องผ่าตัดนะครับ คือ เงินทุกบาททุกสตางค์ที่ผมหามาเนี่ยผมก็ต้องรักษาแม่นะครับ
เนี่ยขนาดพี่โบ๊ทอะเขาลำบากขนาดเนี้ยเขายังไม่บอกพวกเราเลยอะ พวกเราจะช่วยเขายังไงดี
นี่แหวนดูดูยอดขายดิ
อืม อืม
ถ้ายอดขายเป็นแบบนี้นะสิ้นเดือนไปฉลองกันดีกว่า
อ้าวนี่พวกแก เหนื่อยฉันประชุมเสร็จแล้วและตอนนี้ก็เที่ยงแล้วอันนี้ทำงานอะไรกันอยู่หรอจ๊ะจะเอาโบนัสเหรอจ๊ะ
อืม
กินอะไรมาเดี๋ยวสั่งให้
เอ่อฉันเอาข้าวมันไก่แล้วกันเพราะว่าฉันรู้สึกว่าตัวเองผอมมากแล้วฉันก็อยากได้โปรตีนเพิ่มและพวกแกสองคนก็ต้องกินกับฉันด้วยเอามาสามกล่องเลย
เดี๋ยวต้องกินข้าวมันไก่ด้วยเหรอ
เออกินดิ
งั้นขอปลาเผาเพิ่มได้ปะ
เออได้มาเผาหนึ่ง ส่วนผอมๆสวยๆอย่างฉันนะนะก็ต้องเป็นสลัดกับน้ำส้มเก๋
อ่า
อุ๊ยมีแต่ของไม่อ้วนงั้นฉันขอเพิ่มเป็นลูกชิ้นกับไก่ทอดแล้วกัน
ๆได้เลยค่ะเพื่อนเดี๋ยวจัดให้ช่ำๆเออพี่โบ๊ทคะ เที่ยงแล้วทานอะไรไหมคะเดี๋ยวดิวจัดให้ค่ะ
พวกแกสั่งไปก่อนเลย ฉันว่าฉันขอตัวก่อนดีกว่า
พี่โบ๊ทเป็นไรวะ
ไม่รู้ดิ ทำไมไม่กินข้าว
เอ้ยช่างเขาเหอะกดสั่งหรือยังกดสั่งหรือยัง
กดแล้วแหม
หิวใจ
นี่ก็เที่ยงกว่าแล้ว พวกนั้นคงออกจากห้องครัวไปหมดแล้ว นี่ก็เหลือมาม่าแค่ครึ่งซอง แอบไปกินในครัวดีกว่า มีน้ำด้วย
มาแล้วข้าวมันไก่จ้าคนละกล่องไปเลยนี่ นี่เป็นไงล่ะแกดูดิดูเนื้อหนังดิ <gasps> น่าทานมากเลย
แหวนฉันว่าช่วงเนี้ยแกกินพวกแบบทอดทอดมันมันๆเลี่ยนๆเยอะไปปะวะทำไมไม่กินพวกแบบสลงสลัดผักเผือกอะไรมั่งจะได้ผอมๆอ้วนแล้วเนี่ย
เออปงปลาเนี่ยก็กินด้วยจะได้ฉลาด
อุ๊ย
อืม
แรงเมาแรงกินอร่อยอร่อยเชื่อฉันอร่อย
แน่นะ
อืม
ไม่เอาฉันกลัวอ้วนฉันกินสลัดดีกว่า อ่ะ
พวกแกอยู่ในนี้กันหมดเลยเหรอ
อ๋อพี่โบ๊ท มาพอดีเลยมากินข้าวด้วยกันพี่เนี่ยซื้อข้าวมาเพียบเลยปลาก็มีไก่ทอดก็มีพี่มา มาเร็ว
พวกแกกินไปก่อนเลยพี่กินแล้ว พี่ขอตัวด้วย
พี่โบ๊ทเขาไปกินข้าวตอนไหนทำไมไวจัง
เออนั่นน่ะดิไวไปไหมอะ แต่ว่าพักหลังๆเนี่ยแกสังเกตดิพี่โบ๊ทเขาไม่กินข้าวกับพวกเราเลยนะเว้ย หรือเป็นเพราะว่าแกหรือใบผาไปพูดอะไรไปแซวอะไรพี่เขาหรือเปล่ายิ่งปากพ่อยอยู่
โอ้ยจะบ้าหรือเปล่าถึงฉันปากพ้อยอ่ะก็ไม่เคยไปพูดอะไรให้พี่เขาไม่สบายใจหรอกนะ เอ๊ะ หรือว่าพี่เขาจะลดน้ำหนัก เห็นช่วงนี้พี่เขาดูซูบๆลงนะ
เฮ้ยไม่หรอกมั้งแก ปกติก็ผอมอยู่แล้วนะจะลดอีกเหรอ
เออเออนี่หยุดเลยหยุดเมาส์นี่ฉันจะบอกความจริงให้ว่าพี่เขาเป็นอะไร
เออ
ฉันว่าพี่เขานะต้องแอบชอบฉันเพราะว่าสังเกตนะฉันสังเกตเลยพี่เขาแอบมองฉันบ่อยๆ
อืม
อืมและฉันก็ปฏิเสธไปไงเขาก็เลยไม่กล้าสู้หน้าฉัน
แหวนแหวนอย่ามั่นเด้อสู จริงๆแล้วอ่ะพี่โบ๊ทเขาจะแอบชอบฉันก็ได้
อ๋อ
สวยๆผอมๆอย่างเงี้ยอกหักมาเยอะแล้วนะจ๊ะบอกเลย
อันนี้แกพูดจามีเหตุผล แต่ฉันว่าหยุดได้ละเพอเจอพอๆกันเลยทั้งสองคนนั่นแหละ ฉันว่านะ เราอย่ามามัวแต่เถียงกันว่าพี่โบ๊ทเขาเป็นอะไรดีกว่า ถ้าอยากรู้ความจริงอ่ะ ก็ตามไปดูเลยป่ะ
เออฉันเห็นด้วยไปดูเหอะ
แล้ว กับข้าวอ่ะแก
อ้ายแหวนเดี๋ยวค่อยมากินก็ได้
เออ
ไปก่อน
ไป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 
ไปเร็ว
เราจะไปกินแบบพวกเขาได้ยังไง เงินทุกบาททุกสตังค์ เราก็ต้องเก็บไว้รักษาแม่ เหลือมาม่าอยู่ครึ่งซอง ก็ต้องกินให้อิ่ม แม่โทรมา สวัสดีครับแม่
เที่ยงวันแล้วกินข้าวหรือยังอะลูก
กินแล้วครับแม่ ครับแล้วแม่ไปหาหมอเป็นไงบ้างครับ
แม่ก็เหมือนเดิมนั่นแหละ อาทิตย์หน้า หมอเขานัดให้ไปผ่าตัดแล้วลูก แต่แม่ ไม่อยากผ่าตัดแล้วอะ
ทำไมล่ะครับแม่
แม่ไม่อยากเป็นภาระหนูนะลูก แม่เหนื่อย แทนที่หนูทำงานแล้วจะได้เก็บเงินไว้กินไว้ใช้ ก็ต้องเอามา ค่าผ่าตัดแม่ แล้วเมื่อวันก่อนเจ้าหนี้ก็มาทวงเงินแม่ หนูไปยืมเงินเจ้าหนี้มาใช่ไหมลูก แม่ไม่ผ่าตัดแล้วนะ
ไม่ได้นะครับแม่แม่แม่ต้องผ่าตัดนะครับ คือ เงินทุกบาททุกสตางค์ที่ผมหามาเนี่ยผมก็ต้องรักษาแม่นะครับ ผมไม่อยากให้แม่อยู่กับผมไม่นานๆผมมีแม่อยู่คนเดียวนะครับ <laughs> แม่เดี๋ยวถ้าไงแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมไปทำงานก่อนแล้วเดี๋ยวผมไว้โทรไปหาใหม่นะแม่เสาร์อาทิตย์เนี่ย เดี๋ยวผมจะไปหาแม่นะครับ หิวน้ำจัง ถ้าเข้าไปเอาน้ำในครัว พวกนั้นก็คงยังอยู่แน่เลย กินน้ำก๊อกดีกว่า
โอ้ยแก เรื่องทุกอย่างมันเป็นแบบนี้เองเหรอสงสารพี่โบ๊ทเนาะ แกไม่น่ามาเจอเรื่องอะไรอย่างนี้เลยอะ
เนี่ยขนาดพี่โบ๊ทอะเขาลำบากขนาดเนี้ยเขายังไม่บอกพวกเราเลยอะ พวกเราจะช่วยเขายังไงดี
น่าดิ ฉันก็อยากให้พี่โบ๊ทเขาได้กินอิ่มเหมือนกับพวกเรานะ เอ้ยเอางี้ งั้น ข้าวมันไก่เนี่ยฉันให้พี่โบ๊ทดีกว่า เออ
ดีดีดีงั้นเดี๋ยวฉันจะแบ่งลูกชิ้นกับไก่ทอดให้พี่โบ๊ทด้วย
งั้นฉันแบ่งน้ำส้มดีกว่า
ดีเลยพี่เขาจะได้กินอิ่ม
ของพี่โบ๊ท กินให้อิ่มนะพี่โบ๊ท
พี่โบ๊ทครับ
เอาพวกเราทุกคน นี่มันอะไรกันอะ
พวกเราทุกคนรู้ความจริงหมดแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ เรื่องที่แม่พี่ป่วยแล้วก็ที่พี่ต้องเก็บเงินรักษาแม่ทุกบาททุกสตางค์เนี่ยพวกเราก็รู้หมดแล้วนะคะ
พี่โบ๊ทคะ ลำบากขนาดเนี้ยทำไมไม่บอกพวกเราล่ะคะ
พี่เกรงใจพวกเราทุกคนน่ะ
ไม่ต้องเกรงใจหรอกครับพี่โบ๊ท พวกเราอ่ะเป็นเพื่อนกัน คำว่าเพื่อนอ่ะไม่ได้มีไว้ร่วมสุขอย่างเดียวนะครับ เวลามีความทุกข์เนี่ยเราก็ต้องแบ่งปันแล้วก็ช่วยเหลือกันด้วยครับ
ใช่ค่ะถึงพวกเราจะช่วยพี่ได้ไม่มากเนี่ยแต่ว่าพวกเราก็เต็มใจช่วยพี่นะคะ
พี่โบ๊ทคะต่อไปเนี่ยถ้าเดือดร้อนหรือว่ามีเรื่องลำบากอะไรเนี่ยต้องบอกนะคะอย่าปิดบังพวกเรานะ
พี่ขอบใจทุกคนนะ พี่สัญญาว่า ถ้าคราวหน้าพี่มีเรื่องอะไรเนี่ย พี่จะไม่ปิดบังทุกคน
ดีแล้วครับพี่งั้นวันนี้เราไปกินข้าวกันก่อนพวกเราเนี่ยรอกินข้าวพร้อมพี่กันอยู่ ไปครับมา โอ้อืมนะ มาพี่
<laughs> หิวจะตายอยู่แล้วพี่